สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม เขาเฉพาะเบิ้ล เจ็ดเจ็ด นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ สามสี่ ในรอบปกติ และก็ แปดสี่ กับ หนึ่งหก ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สามสิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม จะอยู่ที่ สอง กับ หนึ่ง สองมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด และก็สองแปด สำหรับหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และก็หนึ่งเก้า สำหรับตัวกันนะครับผม สี่เจ็ด เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม ศูนย์สองห้า หนึ่งสองแปด สามหนึ่งสี่ แล้วก็สามหนึ่งเจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ